สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรณา ใหม่เอี่ยมนะคะ วันนี้ขอแชร์ประสบการณ์ตรงจากการทานตัว F4 นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดน้ำหนักกระชับสัดส่วนนะคะ โดยปกติตัวเองเป็นคนค่อนข้างเจ้าเนื้อ มีน้ำหนักอยู่ที่ 62 กิโลกรัม เราก็ได้พิสูจน์โดยการทดลองทานตัว F4 ก่อนอาหารเช้าและเย็น 15 นาทีนะคะ เป็นประจำ 1 เดือนนะคะ พอหลังจากนั้นครบ 1 เดือนแล้ว เราก็พิสูจน์ดูว่าน้ำหนักเราจะลดลงเหลือเท่าไหร่ ปัจจุบันน้ำหนักอยู่ที่ 56 กิโลกรัม ลดลงไป 6 กิโล ส่วนเอวนะคะ จากเดิมอยู่ที่ 33 นิ้ว ตอนนี้ปัจจุบันเหลืออยู่ที่ 28 นิ้วนะคะ คือทานตัว F4 แล้วทำให้รูปร่างเรากระชับทุกสัดส่วนจริงๆ คือทั้งต้นแขน ต้นขา หน้าท้อง เรากระชับมากๆค่ะ ทำให้เราดูดีจริงๆ แล้วก็ปลอดภัย 100% ไม่มีผลข้างเคียง ไม่มีโยโย่ค่ะ